พระธาตุช่อแฮ พระธาตุประจำปีเกิดปีขาล เป็นเจดีย์บรรจุพระเกศาและพระบรมสารีริกธาตุพระศอกซ้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งยังเป็นปูชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองแพร่มาแต่โบราณกาล ตามตำนานกล่าวว่าขุนลัวไอ้ก้อมเป็นผู้สร้าง โดยปรากฏหลักฐานการบูรณะปฏิสังขรณ์ระหว่างปีพ.ศ. 1879 ถึง 1881 ในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย เมื่อครั้งยังทรงเป็นพระมหาอุปราชครองเมืองศรีสัชนาลัย สำหรับชื่อพระธาตุช่อแฮมีความเชื่อดั้งเดิมว่า ขุนลัวไอ้ก้อมได้นำพระแพรมาถวายพระพุทธเจ้า และต่อมาชาวบ้านได้นำผ้าแพรชั้นดีทอจาก 12 ปันนามาผูกบูชาพระธาตุ คำว่าช่อแฮจึงหมายถึงช่อแพรนั่นเอง